ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในช่อง RG พาเล่นแบบนักลงทุนนะวันนี้ผมจะพามาลงทุนในเกม Roulette นั่นเองอยู่ในค่าย Evolution Gaming นะผมจะพาไปเล่นผมพบทุนมาที่500 บาทนะทุกคน พาจะไปเล่นในเกมอะไรเนี่ย Roulette จดจ่อนะผมจะเล่นสูตร10 แถว10 แถวผมจะลงแถวละ100นะ เอ้ยผมจะลงเขาเรียก อะไรอ่ะ
Numbers actually from cold number list.
ยังไงวะ ก็นั่นแหละ10 แถวอะ
Not just cold number, but the coldest number of last 500 rounds.
เดี๋ยวผมจะดูประวัติก่อนนะ
Goes under section.
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สองออกบ่อยอยู่นะ
29 black is the one described, so congratulations to audience with number 29 this time. Time's already began. Congratulations with 29, the most popular color still. 7 black numbers and only 3 red.
24 ออกบ่อย ผมจะเว้น28 29 30กับ13 14 15นะผมจะเล่นแค่วินเดียวพอทุกคนเอากำไร100เดียวพอนะ
Alright, so the round has started, bets are closed.
สูตรนี้ผมก็
Good luck, everybody.
ทำกำไรวันละ วินละ วินนึงผมก็ได้100นึงละเล่นวันละรอบพอแล้วนะ คือเล่นแบบวัดดวงนะใช้ทุนอยู่ที่500 บาทนะทุกคน ออกอะไรออก7โอเคได้มาที่100 บาทนะ
We'll land in a number right next to it. And this round it's a low and odd number. It shows only twice for the last 6 game statistics, ladies and gentlemen.
นี่โอเคได้มาที่100 นึงละ โอเคเนี่ยได้กำไรมาแล้ว100นึงทุกคนง่ายไหมง่ายนะสูตรนี้
Number 7 red showing twice the last 6 rounds.
เอางี้ผมจะเล่นให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนี่ยผมจะลงที่เดิมเลยถ้ามันออก13
Congratulations, Joy and Emma.
14 15 28 29 30คือผมจะเสี
12, and Lucky enjoy winning number 7 this time.
ยทุนไป 500นะแต่ถ้าเราชนะเราจะได้กำไรมาที่100นึงนะ โอเคผมจะเล่นอีกวินนึงแล้วกันเล่นวันละ2วินก็คือได้200 บาทแล้วทุกคน สูตรนี้มันก็ แพ้ยากอยู่นะ แต่ถ้าไม่ซวยจริงๆนะทุกคน
So betting time's over, ladies and gentlemen.
มาดูสิ
Good luck to the next round.
ที่จริงผมจะเล่นวินเดียวพอละเอา100เดียวพอละเอาค่าข้าว แต่อันนี้จะลองให้ทุกคนดูนะว่ามันก็ ทำกำไรได้นะสูตรนี้ ทำกำไรไม่ยากนะถ้าไม่ตกศูนย์อย่างเงี้ยออกอะไรเอ่ยโอเคแล้วกำไรมาอีกแล้ว100นึง ออก8นะใช่ปะ
Another number beating twice for the last 10 round statistics. Next one actually is from hot number list as well, ladies and gentlemen.
โอเค ออก 8
So first
เรียบร้อยได้กำไร มา 200 แล้วง่ายๆ
and another color.
easy easy
Number 8 black is the next with the number now. Congratulations, always with number 8. Your betting time is open, so all of you are invited to place bets for the next round, please. Countdown is still active.
อีกสักวินแล้วกันมาอีกสักวินแล้วกัน
Let's play.
ถ้าแพ้ผมก็จะเลิกแล้วกันเอาถือว่า <laughs> เสียทุนไป300พอนะ ถ้าได้ผมก็เลิกละไม้นี้เลิกละถอนตังเลยดีกว่า ผมมาลองสูตรนี้ทุกคนดูนะสามารถทำกำไรได้นะทุกคนเนี่ย
Good luck to you in the game.
จะดูจากประวัติ นะที่มันจะออกอะไรมากที่สุดผมก็จะ
Betting time's over. Your best wishes to you.
ลงนะผมจะเว้นไว้ที่มันจะออกน้อยที่สุด13มันก็เคยออกนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลง โอเคได้มานะไม้นี้ลงเท่า ไหร่
Number list, ladies and gentlemen.
26 ปะ
Next number is from cold number list at the moment. The number itself is high, black and even.
อุ้ยเกือบลง ศูนย์
So most popular color is getting more popular.
อุ้ย ลงศูนย์นี่เสียนะ นี่
Another black number is showing up.
โอเคได้กำไรมาอีก100นะทุกคนโอ้
So ZHP section number 26 is showing up finally leaves the cold number list after this round.
300 อ่ะแบบง่ายๆอ่ะ3 นาทีนาที ละ 100 ทุก คนก็แรงงานขั้นต่ำพอดีเลย 300เอาเป็นว่าสูตร
26.
นี้ใครชอบเอาสามารถไปลองใช้ดูได้นะทุกคน
Especially you well 1917, and Joseph and RK.
เอาเป็นว่าผมไปถอนตังค์ดีกว่าว่ะ ได้กำไรมา300ละแบบนอนเนาะ นอนเนาะเลย คลิปนี้ <laughs> ก็ลองไปเล่นได้ทุกคนเดี๋ยวใช้แบบทุนแค่500 บาทก็กำไรวันละ100ก็ ถือว่า work แล้วนะ แต่ถ้าอยากแบบสายโลภมากก็นี่เลยแบบผมนี่เลย ถอนเงินเลยทุกคน ถอนเลยนะ อ๋อกรอกจำนวนเงินลืม <laughs> กรอก โอเคเขาเรียกว่าสูตร10แถวนะสามารถเดินเงินทบได้นะทุกคนแต่มันจะใช้ทุนเยอะหน่อยนะแต่ส่วนมากผมจะเล่นแค่ไม้เดียวพอละ ไม้เดียวถอนไม้เดียวถอนอะไรประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะว่าผมคลิปหน้าผมจะพาไปเล่นสูตรไหนนะทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับที่รับชมขอบคุณครับ